ครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีอัปเดตตัวแอป Dooflix นะครับ อันนี้ผมจะอัปเดตผ่านกล่อง เอ็กซ์ เก้าหก เอ็กซ์ สี่ โดยใช้รีโมท อันดับแรกนะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่กล่องก่อน แล้วก็ไปที่ตัวแอปเนี่ยครับ ซ้ายล่าง สีแดง เข้าไปเสร็จปุ๊บ ไปที่ Google Chrome กดลูกศรลงมาเลือกเลือกข้างล่างนะครับ มันจะลางๆหน่อย ไม่ต้องล็อกอิน Gmail หรือว่าอะไรก็ได้ครับ ไปซ้ายล่างครับ อ่า เสร็จปุ๊บ ให้กดคำสั่งเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นรูปเมาส์บนรีโมท กดทีหนึ่ง แล้วก็กดลูกศรเลื่อน มันจะขึ้นเมาส์ ให้เราเลื่อนไปที่ตรงช่องใส่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ อ่า พอขึ้นเป็น cursor กดโอเคทีหนึ่งจะขึ้นแป้นพิมพ์ พอขึ้นแป้นพิมพ์ ให้เรากดรูปเมาส์ออกอีกทีหนึ่งเพื่อจะใช้ลูกศรนะครับ และคราวนี้เราก็จะซ้ายขวาขึ้นลงตรงช่องแป้นพิมพ์ได้ละ อ่า ส่วนลิงก์ก็จะเป็นชื่อ Dooflix Live นะครับ ผมพิมพ์ผิด ลิงก์ถ้าใครมองไม่เห็นเดี๋ยวผมใส่ไว้ในช่อง อ่า ข้างล่างของคลิปนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิป อ่า แล้วก็ dot com dot com ขวาล่างได้เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็มาเลือก มาเลือกอันขวา กดโอเคไป จะเห็นว่ามีปุ่มดาวน์โหลด apk ตรงนี้ เรากดเป็นเมาส์เหมือนเดิมนะครับ กดรีโมทเมาส์เหมือนเดิม พอเปลี่ยนเป็นเมาส์เสร็จเราเลื่อน เลื่อนให้ cursor มันมาตรงเนี้ยคำดาวน์โหลดนะครับ เอาให้ตรงกัน อ่า พอตรงเสร็จเป็นรูปมือชี้กดโอเคที่รีโมททีหนึ่ง มันขึ้นด้านล่างนะครับ แต่ว่าไอ้แถบเนี้ยมันบังอยู่ เราเลื่อนลงมาปิด กดปิดอันนี้กัน X อ่า เลือกโอเคได้เลยครับ อ่า พอเลือกโอเคเสร็จ เราต้องมาเลือก Open อีกทีหนึ่งตรงข้างล่างเนี่ยฮะ ยังเป็น ยังเป็นไอตัวเมาส์อยู่นะฮะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกลับ อ่าเราก็จะมาเลือก install ตัวแอป อ่า พอตรงแล้วกดโอเค รอติดตั้ง คราวนี้กดเปิดได้เลยครับ โอเค อันนี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เราปล่อยไว้บนหน้าเว็บ แต่ตอนนี้มันยังเป็นเมาส์อยู่ ก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อปิด คราวนี้มันก็จะเป็น cursor แล้วกดขึ้นลงซ้ายขวา เรียบร้อย อันนี้ก็ใส่เบอร์ user กับ password เป็นอันเสร็จครับ